สวัสดีค่ะ ดิฉันวันวนาแสงสุทธิเสรีนะคะ เป็นผู้ป่วยโรครูมาตอยด์มา 14 ปีนะคะ คือตอนที่เริ่มเป็นเนี่ยตอนนั้นอายุประมาณ 28 ปีนะคะ ตอนนี้ก็ 42 แล้ว อาการที่เป็นก็คือเราจะมีอาการปวดตามข้อต่างๆของร่างกายนะคะ ทุกข้อเลยไม่ว่าจะเป็นข้อต่อหัวเข่านะคะ หัวไหล่ ในส่วนของขั้นตอนของการรักษาโรครูมาตอยด์เนี่ยคุณหมอจะให้ ยาสเตียรอยด์ช่วงที่มีอาการหนักแล้วก็ทรมานมากๆเนี่ยคุณหมอก็ได้ให้สเตียรอยด์ชนิดที่เป็นฉีดเข้าข้อนะคะแล้วก็เป็นชนิดรับประทาน นะคะก็ทานต่อเนื่องมาตั้ง 6-7 ปีนะคะก็ไม่รู้สึกว่าอาการโรคของเราที่เป็นอยู่เนี่ยจะดีขึ้นช่วงนั้นเนี่ยรู้สึกท้อมากว่าทำไมเรารักษามาตั้งเป็น 10 ปีแล้วเนี่ยอาการโรคของเราก็ไม่ดีขึ้นนะคะจนวันหนึ่งมีผู้มาแนะนำอาหารเสริมให้เราตัวหนึ่งหลังจากที่รับประทานไปได้เพียง 1-2 เดือนนะคะอาการปวดตามข้อที่เป็นจุดเล็กๆอย่างข้อนิ้วกับหัวไหล่นี่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากเลยทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆพอทานไปได้สักประมาณ 3-4 เดือนนะคะไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งแพทย์เนี่ยตรวจผลเลือดก็ผลเลือดของเราก็ดีขึ้นนะคะพอผลเลือดดีขึ้นเนี่ยดิฉันก็เลยปรึกษากับคุณหมอว่าจะขอ ถอนตัวยาสเตียรอยด์ได้ไหมหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดทนอาการปวดได้เนี่ยก็ลองถอนดูนะคะก็จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจากที่เคยกินยาสเตียรอยด์ วันหนึ่งประมาณ 2 เม็ดนะคะก็ลดลงเหลือเม็ดหนึ่งครึ่งเม็ดจนปัจจุบันนี้เนี่ยดิฉันไม่ได้รับยาสเตียรอยด์เลยค่ะทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยคุณหมอก็เคยบอกว่าคนที่ติดยาสเตียรอยด์เนี่ยต้องกินกันไปตลอดชีวิตทีเดียวนะคะก็รู้สึกว่าโชคดีมากๆที่ ได้รู้จักอาหารเสริมตัวนี้ค่ะ